อีกผู้หนึ่งแหววเอ้ยอยู่ใสแหววแหววโอ้ยเรียนเชิญพี่ออมแอมครับ
ว่าเอ้ยเอ้ย เอ้ยบ่ธรรมดาเอ้
พี่ออม
เป็นหยังบักเดียว
ย
มาพี่
อีแววอยู่นี่
เออแหววมาพี่แหวว
งาน
คนละเดียวบ่แม่นบอกค่ะ
เออ
มาตามหาบักเดียวอยู่กรุงเทพได้จ้ามานี่
โอ้ยปาดมีแต่หูงามๆแท้
แม่นครับ
ปาดสะอ่อนความงามหลาย
อืม
นี่คุณชัดถามเรื่องเพลงกันก่อน
จังไหน
เพชรชาวดินติดชาร์ตของเราอันดับที่หนึ่ง
อืม ครับผม
นี่ครับน้องน้องอุ๋มอิม
อืม
อุ๋งอิง
บ่เป็นบ่เป็น
อุ๋งอิ๋ม
ค่ะ
อุ๋งบ่เป็นอุ๋งอิงได้อุ๋มอิมเพราะว่ามันกำลังแบบน่ารักไงจุ๋มจิ๋มเปลี่ยนเสื่อให้เลยอุ๋มอิม
อุ๋งอิ๋ม เออ
<laughs> น้องอุ๋งอิง เป็นจะไหนเพลงนี้ยากง่ายสำไหนเอาบอกสู่ฟังเนี่ย
ตอนเขาที่แรกเขาห้องอัดที่แรกอ่ะหนูก็คิดว่าหนูร้องออกมาดีแล้วค่ะ
อืม
แต่หนูเพิ่นเขาห้องอัดเพิ่นให้หนูไปเขาห้องอัดอยู่ขอนแก่นแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แล้วหนูอัดเพลงแล้ว พอดีหนูก็เลยตีรถกลับไปงานต่ออยู่เอิ่นอยู่โคราช
ค่ะ
พอไปฮอดโคราชพ่อโจโทรนำต่อค่ะว่าอย่ามันบ่ได้เด้อคำสุดท้ายเพิ่นว่า
อ่าคำเดียวเดียว
คำเดียวเดียว
แม่นคำเดียวค่ะ หนูตีรถจากอันโคราชมาขอนแก่นอีกเพื่อคำเดียวอ่ะ
โคราช
เพลงนี้
คำไหนนะคำ
ตาย
พอ
ไหน
ลากหยา
ลากหา
เข้ามาลายแก่คำเดียว
แมนค่ะ
โอ้ ยพอเจ้าก็ได้เนาะแล้วนี่ครับนี่ บทบาทการแสดงของพี่อ๋อมแอมนะฮะ
แมน
กับสาวแหววผลตอบรับกระแสเป็นยังไงนะฮะ
อีเบลแซ่บป่จ้า นี
ผู้ใดไป่เบิ้งอีแหววแล้วยกมือเบิ่งดู
ตู้
โอ
ตู้ข่อย้เบิ่งยี่สิบรอบอีแถวดี
เบิ่งฉากไหนจ้า
แต่เอ้ยเป็นเจมส์เหรอมันเจมส์
พอแล้วเดียวกูเจ็บ
มันเจมส์
พูดสะเขินเลย
เออนะเดี๋ยว
ผู้ใดพลาดไหนไปเบิงต้องฝ่าวไปเบิงจ้ะ
ครับเอาเดี๋ยวให้ฝากเดี๋ยวให้ฝาก
ฉากฉากรถบัสนะคะ
ฝากผลงานครับผม
กับฝากผลงานเพลงเพชรชาวดินในเด้อค่ะแล้วก็ภาพยนตร์คายออเด้อค่ะ ผู้ใดที่บ่ทันเบิ่งภาพยนตร์คายออกก็ฝากเขาไปเบิ่งในเด้อค่ะ เด้ออยากฮู้คำว่าคายออนี่คืออีหยังกะ เขาไปเบิ่งค่ะสิได้ฮู้ว่าความหมายของคายออมันคือหยังเนาะค่ะเนาะ
อื ม
ขอบคุณค่ะ
เอ่อพี่ออมแอมน้ำ
ค่ะออมแอมกล่าวถือว่าเป็นตัวแทนของนักแสดงไคอ้ออีกหนึ่งคนนะคะ ขอส่งกำลังให้ใจให้กับแนวหนาทุกๆท่านนะคะ และกับพี่น้องผู้ที่ประสบอ่าก็คือแบบมาศูนย์อพยพนะคะ
ครับ
ครับ
ทุกๆ ครอบครัวนะคะ ให้มีกำลังใจสู่ต่อไป และก็ฝากพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่มีเวลาค่ะ ไปเบิ่งค่ายอ่อในเด้อตอนนี้กำลังสายอยู่ก่อนที่หนังจะออกจากโรงนะคะ
ครับผม
ฝาก support สนับสนุนค่ายอ่อและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงไอเด้อจ้า
ครับ คร
ขัอบคุณครับ
บนี่
ขอบคุณครับ
บ่ได้มากันแค่สองคนในบอลใหญ่ใจสปอร์ตมานั่บอทีมลูกทีมเต่าเรียนเชิญพี่โจยมนินทร์นะเรียนัเชิญครับผม
พ่อโจคร บ
บอลใหญ่ก็เสียงดังๆให้ไอโจนั่นเองปาด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเมืองไทยออกกันยังครับเนี่ยโอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ วันนี้ดีใจมาก
ครับผม
ครับ
นะครับ ถือว่านำศิลปินมาร่วมนะครับ มาร่วมนะครับทำบุญกับ 90 เนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็บ่ได้มาซื้อครับมาเอาบุญมานำ
อื
โอ
เอาบุญมาฝา
ม
้
กนะครับนี่มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ
ครับ
มาร่วมทำบุญ
โอ
โอ
ด้วย
้พี่โจเสียงปรบมือดให้พี่โจได้แล้วร่วมส่งกำลังใจสู่แนวหน้ากับเรา
้
90 ตู้รักไทย
ครับครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่ช้างด้วยนะครับผมนะครับ
ครับ อ่าเรียนเชิญพี่ช้างรับมอบจากพี่โจด้วยเรียนเชิญครับผมอ่าทั้งรอทั้งใจดี
อืม
นี
วันนี้ร่วมบุญ่กับพี่ช้างนะครับ จากภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็สาวน้อยแพงสาวน้อยลำเพินโชว์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่ะ
ปรบมือด้วยครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ปาดนะฮะอนุโมทนาสาธุอาไทยรวมน้ำกันครับ
ส่งกำลังใจสู้แนวหนาครับพี่น้องครับ อืม
อ่าอ่ายิ้มหวานหวานปัดคอยมาสันแถคอยอยู่ไกลอันสาวอันสาวแหวว
แอบแวว แววตี
คอยสัน
ก็ต้องขอบคุณนะครับบอสโจนะครับ แล้วก็จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง และวันนี้ทำหนังภาพยนตร์คายอ้อ
ครับ
นะครับ จนโด่งดัง ก็ขอบคุณที่วันนี้มาร่วมสนับสนุนนะครับ สมทบทุนกับพี่ช้างที่จะร่วมกันส่งกำลังใจไปสู่แนวหน้าด้วย ทั้งที่บอสโจเองก็เป็นหน่วยแรกที่ไปตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับ แต่วันนี้มาก็ยังมาสมทบทุนกับพี่ช้างด้วยต้องขอบคุณมากครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญต่อเลยครับ
ปรบมือดังๆนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ให้ไอโจฝากแฟนๆอีกจักหน่อยไปเบิ่งหนังห้าวค่ายออกครับผม
ตอนนี้เขาสู้สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับตอนนี้หนังคายอ้อยังฉายทั่วประเทศ
ครับ
ครับผมตอน
นะครับพี่น้อง
อ้อ ไอไอเงาโอ้ตกใจเบิดเลยครับ
น้ำหาอยู่มาหันอยู่
น้ำหาอยู่
ตอนนี้ที่บ่อวินเต็มแล้วนะครับบ่อวินเป็นที่น่ายินดีมากครับผม
ครับ
พี่น้องอยู่กรุงเทพกับเมืองหลาย ยังมีเวลาอยู่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออยากเบิ่งภาคสองต่ออีกวะครับ อ่า เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากเอาผักหนึ่งให้รอดก่อนล่ะ
นะครับ เดี๋ยวทะลุ80 ล้านกันขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะนะครับเพราะสนับสนุนว่าจะเป็นหมอลำสาวน้อยเพลินแพงนะครับกำลังซ้อมกันอยู่เลยนะครับ
ครับผม
เปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่ 20 กันยายนพอกันพี่น้องครับกับสาวน้อยเพลินแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับเสียงดังๆให้กับทีมสาวน้อยเพชรบันแพงครับ พี่โจยมนินทร์พี่อ๋อมแอมน้องวิงและพี่ยาวลูกหยียาวิลียาวิลีเนาะนะเจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลาย
นี่ขอบคุณนะครับเสียงดังๆครับ
ๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ้าน
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ